เชิญญาติโยมทุกท่านได้ตั้งใจอนุโมทนา ตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันนะอะนะโมตัสสะว่าพร้อมๆกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ต่อจากนี้ไปตั้งใจกล่าวคำถวายสังฆทานนะ อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
ไทยทานานิ
ไทยทานานิ
สปริวารานิ
สัปวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ไทยทานานิ
ทายทานานิ
สปริวารานิ
สัปวารานิ
ปฏิต
ปุฏิคันหาตุ
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจะ
ติยชนานัง
ปิยชนานัง
ตีครตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
อิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งเครื่องไทยทาน
ซึ่งเครื่องไทยทาน
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
้ แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ซึ่งเครื่องไทยทาน
ซึ่งเครื่องไทยทาน
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้น
มีมารดาบิดาเป็นต้น
ตลอดกาลละนานเท
ติลอดกาลนานเทอญ
น สาธุ
กราบ
เออลุกขึ้นมาช่วยกันประเคนพร้อมกันเอาพานก่อนยกพานครับพาน
Yeah, okay, yeah, มาก่อน join hand together and offer to the master.
เอา พาน
โยมโมทนา
สาธุ
Blessing us.
สาธุ
สาธุ
รับบทเป็นช่างถ่ายรูป
สาธุ
สาธุ
อืม
สาธุ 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 สาธุ
หันมานะครับ โอเค
สาธุ สาธุ
เป็นวิดีโอ
โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปนั่ง